น้องลูน่าเป็นเด็กที่ผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเวลาที่โดนฝุ่น การสัมผัสแค่เพียงนิดหน่อยก็อาจทำให้ผิวน้องเกิดผื่นแดงขึ้นได้แล้วค่ะ หรือแม้กระทั่งในช่วงหน้าฝนที่ไม่ค่อยมีแดด การสวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็อาจทำให้น้องเนี่ยระคายเคืองผิวได้เหมือนกัน สวัสดีค่ะ ป๊อกธัญนันท์คุณแม่ของน้องลูน่าค่ะ ตอนนี้น้องก็อายุ2ขวบ2เดือนแล้วนะคะ ปัญหาของน้องลูน่าเนี่ยก็คือเขามีผิวแพ้ง่ายมาตั้งแต่เกิดแล้ว ก็เลยทำให้คุณแม่จะต้องใส่ใจเป็นพิเศษกับการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวของเขา ที่ผ่านมานะคะ ก็เลือกเยอะแล้วก็ดูเยอะเลยล่ะค่ะ อย่างเสื้อผ้าเนี่ยก็ต้องเลือกแบบที่ไม่ระคายเคืองกับผิวของเด็ก หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวโดยตรงเนี่ยยิ่งต้องเลือกให้เหมาะสมกับผิวของเขาเลยล่ะค่ะ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนเรื่องมากหรอกนะคะ แต่ถ้าเขาเกิดแพ้อะไรขึ้นมา คนเป็นแม่อย่างเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะต้องลำบาก และผลิตภัณฑ์ที่เราไว้วางใจและใช้มาระยะหนึ่งแล้วก็คือ DermaMate นี่แหละค่ะ เราสามารถใช้ DermaMate ปกป้องลูกของเราได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะ DermaMate ช่วยดูแลภูมิแพ้ผิวหนังที่เกิดขึ้นในเด็ก อย่างพวกผื่นคันที่เกิดจากอาการแพ้ต่างๆ และยังช่วยดูแลเวลาที่น้องเนี่ยโดนยุงหรือว่าแมลงกัดได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ที่ผ่านมาก็ได้ลองใช้มาหลาย ๆ ยี่ห้อแล้วนะคะ แต่จนสุดท้ายแล้ว ผลิตภัณฑ์ที่เราชอบและใช้มาโดยตลอด ก็ยังคงเป็น DermaMate ค่ะเลยอยากจะแนะนำ DermaMate ให้คุณแม่ท่านอื่น ๆ ได้ลองใช้ดูนะคะ ปกป้องผิวลูกน้อยเราได้ทุกวันทั้งวัน แล้วก็เป็นผู้ช่วยที่ดีเยี่ยมไปเลยล่ะค่ะ